ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม
KaBuTo
และตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วง วิเคราะห์สรุปดุเดือด ก็จะมาทำการวิเคราะห์สรุปมังงะก็อย่างดูเดือดนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์สรุปมังงะเรื่อง Black Clover ตอนที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด กันเนาะ และถ้าหากใครกำลังมองหาตัวช่วยในการเลิกบุหรี่ ซึ่งสินค้าชนิดนี้ปลอดภัยต่อสุขภาพ และไม่มีกลิ่นติดตัวแน่นอน ซึ่งท่านสามารถเปลี่ยนสู่สิ่งที่ดีกว่าได้แล้ววันนี้ โดยคลิกไปที่ลิงก์ใต้คลิป หรือคลิกไปที่ SiamKS ดอท คอม ก็เรียกได้ว่าในตอนนี้เป็นตอนที่เน้นฉากน่าสงสารค่อนข้างเยอะมากเลยก็ว่าได้ เพราะตั้งแต่ดูเรื่องนี้มาเนี่ยก็มีไอ้ช่วงนี้นี่แหละครับที่ทุกๆคนต่างก็ตกอยู่ในความสิ้นหวัง ขนาด asta ที่ไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆ ก็ยังถึงกับต้องเสียศูนย์แล้วก็คิดจะทำอะไรโง่ๆออกมา ถึงปกติแล้ว asta จะเป็นคนฉลาดน้อยอยู่แล้วก็ตาม แต่ถึงจะมีความสิ้นหวังอยู่มากมาย มันก็ยังมีแสงแห่งความหวังดวงเล็กๆอยู่ที่ปลายอุโมงค์ความเดิมจากตอนที่แล้วหน่วยกระทิงดำทุกคนต่างก็ดีอกดีใจที่ asta กับยามิสามารถเอาชนะหนึ่งในผู้นำของดาร์คไทแอดอย่าง dante ไอ้ผู้ใหญ่หน้าแก่มาได้ แต่ก็ดีใจกันได้ไม่นาน zenon ผู้หนุ่มหน้ามนคนหน้าหล่อซึ่งเป็นหนึ่งในผู้นำของพวกดาร์คไทแอดอีกคนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาแบบกระทันหัน แล้วก็ได้ทำการโชว์เทพด้วยการจับตัวยามิไปได้แบบ easy มวกๆแถมพวกหน่วยกระทิงดำที่อยู่ตรงบริเวณนั้นก็ยังไม่สามารถขัดขวาง zenon ได้เลยแม้แต่น้อย ถึงแม้จะพยายามขัดขวางกันอย่างสุดความสามารถแล้วก็ตาม จนแทบที่จะเรียกได้ว่า zenon มันคือ เอ็ม วี พี ของการต่อสู้ใน arc นี้เลยก็ว่าได้ พอมาในตอนที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด พวกเราก็จะได้พบว่าในตอนนี้พวกหน่วยกระทิงดำที่ได้ไปทำการสอดแนมแถวๆตะเข็บชายแดนของอาณาจักรสเปซนั้นได้กลับมาที่เมืองหลวงของอาณาจักรโคเวอร์แล้วก็ได้เข้ารักษาตัวกันอยู่ที่โรงพยาบาลของคุณหมอโอเว่นกันไปที่เรียบร้อยแล้วคือถึงเนื้อเรื่องมันจะไม่ได้อธิบายว่ากลับกันมาอีท่าไหนหรืออะไรยังไงก็เถอะแต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าฟินลันน่าจะใช้เวทมิติพาวาร์ปกลับมาซึ่งคนไข้ที่โดนคุณหมอโอเว่นจับขึ้นเขียงมารักษาอาการบาดเจ็บจากการที่โดนกระทืบมาเป็นคนแรกก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็น asta พระเอกของเรานั่นเองเพราะถ้าเทียบกันจริงๆแล้ว asta นี่น่าจะบาดเจ็บเยอะที่สุดสภาพจิตใจก็น่าเป็นห่วงไม่แพ้กันทางด้านของคุณหมอโอเว่นก็ได้บอกว่าตอนนี้อาการของ asta พ้นขีดอันตรายแล้วไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงแล้วล่ะทีนี้ก็เหลือเพียงแค่ไอ้แขนขวาข้างนี้เท่านั้นที่ฉันยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยแม้แต่น้อยดังนั้นฉันจึงไม่สามารถทำอะไรกับมันได้สิ่งที่พวกนายไปพบเจอมามันก็ได้ไปทำลายหน่วยรุ่งอรุณสีทองมาด้วยเช่นกันฉันถึงกับต้องให้จอมเวทฟื้นฟูคนอื่นๆมาช่วยดูแลกันเลยล่ะแต่ฉันก็ดีใจนะที่พวกนายทุกคนได้รับบาดเจ็บกันมาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นทางด้านของฟินแลนด์ที่ได้ฟังคุณหมอโอเว่นพูดมาแบบนี้ก็เหมือนจะไปแทงใจดำของฟินแลนด์เขาดังฉึกฉึกฉึกเลยนะครับเพราะการที่ฟินแลนด์ได้รับบาดเจ็บมาเพียงแค่นี้ก็เป็นผลมาจากการที่มีคนคอยไปรับตีนแทนซึ่งคนเหล่านั้นที่คอยไปรับตีนแทนฟินแลนด์ก็คือ asta กับยามินั่นเองฟินแลนด์ก็เลยบอกกับคุณหมอโอเว่นไปว่า asta กับคุณยามิพยายามกันอย่างสุดความสามารถในการปกป้องพวกเราเอาไว้ นั่นคือเหตุผลครับว่าทำไมพวกเราถึงได้รับบาดเจ็บกันมาเพียงแค่นี้คืออารมณ์แบบว่าคุณหมอโอเว่นเขาก็หวังดีนะเลยพยายามพูดปลอบใจไงประมาณว่าได้รับบาดเจ็บมาแค่นี้ดีกว่าการที่หน่วยรุ่งอรุณสีทองทั้งหน่วยโดนทำลายตั้งเยอะแต่ที่ไหนได้ล่ะฟินแลนด์คงคิดว่าให้ตัวเองบาดเจ็บหนักๆไปเลยน่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดมากกว่าคืออย่างน้อยๆพวกพ้องจะได้ไม่ต้องมารับเคราะห์แทนซึ่งมันก็จริงนั่นแหละครับเพราะตลอดเวลาในช่วงที่ปะทะร่างกายกับ dante นั้นยามิมันใส่เดี่ยวกับ dante แทบจะตลอดการต่อสู้เลย asta ก็เป็นกระสอบทรายที่ถูกนำมา reuse ใช้ใหม่เรื่อยๆเห็นแล้วโคตรน่าสงสารจากนั้นคุณหมอโอเว่นก็ได้ทำการตรวจสอบร่างกายของโกสพอตรวจกันไปตรวจกันมาคุณหมอโอเว่นก็ถึงกับอึ้งทึ่งเสียวขึ้นมาในทันทีเพราะบาดแผลของโกสไม่ได้หายดีแล้วแบบว่าไม่ต้องรักษาอะไรเลยก็ยังได้คืออึ้งซะจนคุณหมอโอเว่นต้องอุทานออกมาว่าอุตะนี่เขาโดนดาบเล่มใหญ่แทงทะลุกลางลำตัวไปจริงๆอย่างนั้นหรือนี่แล้วคุณหมอโอเว่นก็ได้คิดในใจคนเดียวว่านี่มันอยู่นอกเหนือจากคำว่าการฟื้นฟูไปซะแล้วนะเนี่ยเนื้อเยื่อโดยส่วนมากของเขาได้รับการประกอบขึ้นมาใหม่ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็เวทมนต์ที่แท้จริงตามธรรมชาติของแม่หนูผมสีฟ้าคนนี้อาจจะไม่ใช่เวทมนต์แปลงร่างก็ได้อืมของดีอีกแล้วสินะและนี้ก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นผมว่าเวทมนต์ที่แท้จริงของเกรเนี่ยน่าจะเป็นเวทมนต์แห่งการสร้างนะครับเพราะว่าโกสโดนดาบปัตตภีเสียบซะจนทะลุเลยดังนั้นถ้าเกิดจะรักษาให้หายได้แบบรวดเร็วแบบนี้มันจะต้องเป็นเวทมนต์แห่งการสร้างไม่ผิดแน่แต่ถึงจะฟังดูเป็นเวทมนต์ที่โคตรเทพมันก็น่าจะมีปัญหาแบบเดียวกับที่ nero เป็นนั่นแหละครับคือถึงเวทมนต์มันจะเทพมากแต่มานาดันไม่พอใช้น่าจะอารมณ์ประมาณนั้นพอคุณหมอโอเว่นตรวจเสร็จอะไรเสร็จไปจนหมดแล้วคุณหมอโอเว่นก็ได้พูดกับหน่วยกระทิงดำว่าฉันได้ยินมาว่าพวกเบื้องบนกำลังจะเรียกประชุมพวกหัวหน้าหน่วยอัศวินเวทมนต์คนอื่นๆด้วยในเวลาต่อจากนี้สิ่งที่พวกนายสามารถทำได้ในตอนนี้มันก็คือการที่พวกนายควรจะไปพักผ่อนนอนหลับฝันดียังไงล่ะและในคืนนั้นขณะที่ asta กำลังนอนอยู่จู่ๆ asta ก็ตื่นขึ้นมาในตอนกลางดึกหน้าตานี่แบบผวามากมือนี่กำผ้าห่มแน่นเชียอาจจะฝันเห็นตอนที่ยามิถูกจับไปมันก็อาจจะเป็นไปได้ asta ก็เลยหันไปหยิบ grimoire ของตนเองขึ้นมาเปิดดูซึ่งคาตานะของยามิก็ลอยออกมาจาก grimoire ของ asta แถมที่รอบๆของคาตานะนั้นยังมีออร่าบางอย่างปรากฏขึ้นมาอีกด้วยก็เป็นอะไรที่น่าสงสัยมากว่าคาตานะธรรมดาธรรมดาแบบนี้ทำไมมันถึงมีออร่าออกมาได้พอ asta เห็นคาตานะของยามิ asta ก็เกิดอาการเกร็งขึ้นมาในทันทีแบบมันไม่ไหวและจะต้องออกไปช่วยยามิกลับมาให้ได้เมื่อคิดได้ดังนั้น asta ก็เลยได้ออกวิ่ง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 ไปวิ่ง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 ไปแถมวิ่งไปแบบกระหืดกระหอบด้วยนะก็เรียกได้ว่าสังขารไม่ให้แต่ใจมันรักและท่านผู้ชมคิดว่าที่ asta มันทำมันแปลกๆป่ะครับที่จะวิ่งไปช่วยยามิผมว่าแปลกนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคือในตอนนี้ asta มันอยู่ที่อาณาจักรโคเวอร์และเป้าหมายของเขาก็คือวิ่งไปช่วยยามิที่อยู่ที่อาณาจักรสเปซซึ่ง asta มันต้องวิ่งข้ามอาณาจักรไปเลยนะครับแถมระหว่างแต่ละอาณาจักรนั้นก็ยังถูกแบ่งแยกโดยเขตพลังเวทแรงกล้าอีกถ้าวิ่งไปนี่ผมบอกได้เลยว่า asta แม่งตายกลางทางก่อนแน่ๆกว่าจะสามารถไปถึงอาณาจักรสเปซได้คือ asta มันต้องเป็นคนยังไงดีกว่าครับถึงสามารถคิดได้ว่าจะสามารถวิ่งข้ามอาณาจักรไปได้ไอ้ผมละปวดหัวจริงๆถึงว่าโดนปีศาจเบอร์หนึ่งด่าตลอดจริงๆแล้วผมคิดว่าการวิ่งของพี่ตูนเนี่ยสุดแล้วนะมาเจอการวิ่งของ asta เข้าไปนี่พี่ตูนถึงกับต้องเลี้ยวหลบลงคลองกันเลยทีเดียวแต่ก็เป็นโชคดีของ asta ที่วิ่งออกไปยังไม่ทันจะพ้นโรงพยาบาลของคุณหมอโอเว่นเลย asta มันก็โดนตึงเอาไว้กับที่จะไม่สามารถขยับไปไหนได้ด้วยเวทมนต์บางอย่างพอ asta โดนเข้าไปแบบนี้ asta ก็คิดในใจคนเดียวว่า นี่มันอะไรกันครับเนี่ยฉันไม่สามารถขยับไปไหนได้ซึ่งในระหว่างที่ asta กำลังงงเป็นไก่ตาแตกอยู่นั้นก็มีบุคคลลึกลับปรากฏตัวขึ้นมาและบุคคลลึกลับคนนี้ก็ได้ถาม asta ไปว่านี่นายน่ะกำลังจะไปช่วยยามิอย่างนั้นเหรอทางด้าน asta ก็คิดในใจคนเดียวอีกครั้งว่าเขาคือใครกันเนี่ยนี่มันเวทมนต์ของเขาสินะที่ตรึงร่างกายของเราเอาไว้เมื่อ asta คิดได้แบบนี้ asta ก็ได้ตอบบุคคลลึกลับไปว่าใช่ฉันจะไปช่วยหัวหน้ายามิกลับมาให้ได้เลยละทางด้านของบุคคลลึกลับก็ได้บอกกับ asta ไปว่าถึงนายไปนายก็ไม่สามารถช่วยยามิกลับมาได้หรอกตัวนายในตอนนี้น่ะมันยังไม่เหมาะที่จะเป็นร่างสถิตของปีศาจที่เป็นพลังของตัวนายเองเลยสถานที่ที่นายพยายามจะไปให้ได้นั้นที่นั่นก็ยังมีอีกตั้งสองคนที่มีความแข็งแกร่งพอๆกันรอนายอยู่อีกด้วยและถึงแม้ว่านายจะมอบชิ้นส่วนของร่างกายของนายให้กับปีศาจไปเพิ่มมากขึ้นนายก็ยังต้องพบกับความสิ้นหวังอยู่ดีนั่นแหละเพราะนายน่ะยังไม่ได้เข้าใจเกี่ยวกับแขนขวาข้างในของนายมากดีพอก็อย่างที่นายเป็นอยู่ในตอนนี้ไงล่ะการที่จะเอาแต่ไปท่าเดียวนั้นมันไม่ใช่ความกล้าหรืออะไรทำนองนั้นหรอกนะแต่มันเป็นความโง่เง่าเตาตุนและก็เป็นการกระทำที่บูมบามส่วน asta ถึงแม้จะโดนบุคคลลึกลับเทศนาไปชุดใหญ่ asta มันก็ยังไม่ฟังจึงได้พูดกับบุคคลลึกลับไปว่าถึงอย่างนั้นฉันก็ต้องการที่จะไปฉันจะต้องไปให้ได้ในขณะที่พวกเรากำลังอยู่กันที่นี่ในตอนนี้หัวหน้ายามิเขาก็อาจจะอาจจะทางด้านของบุคคลลึกลับไม่ได้ยินที่ asta พูดมาแบบนี้บุคคลลึกลับก็ได้พูดกลับไปว่าโอ้เมื่อรู้แบบนี้แล้วทำไมถึงไม่ทิ้งเข้าไปซะเลยล่ะจะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยด้วยและ asta ก็ได้ถามบุคคลลึกลับกลับไปว่าฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่านายเป็นใครแต่เพราะอะไรนายถึงได้รู้เรื่องที่เกี่ยวข้องกับหัวหน้ายามิได้แบบนี้บุคคลลึกลับก็ได้ตอบว่าก็ฉันน่ะสนิทสนมกับยามิมากเลยนี่นาเขาเป็นคนที่เกเรดุดันป่าเถื่อนขาดความรับผิดชอบไม่มีศีลธรรมและก็ไม่มีความซื่อสัตย์แต่พอมาดูรวมๆแล้วดูยังไงยังไงเขาก็ไม่ใช่คนดีสักนิดถ้าเกิดเขายังมาแพ้อีกแล้วก็เขาก็เป็นเพียงได้แค่ไอ้งั่งคนนึงเท่านั้นแหละทางด้าน asta ที่ได้ฟังบุคคลลึกลับยืนด่าหัวหน้าสุดที่ love ของตนเองมานานแบบนี้ asta ก็ชักทนไม่ไหวแล้วคือจะมาด่ายามิแบบนี้ไม่ได้ถึงเรื่องที่บุคคลลึกลับพูดมันจะเป็นความจริงก็ตามแต่ asta มันก็รับไม่ได้จริงๆ asta ก็เลยเรียกดาบเล่มที่สามหรือว่าดาบปราบมารออกมาและปล่อยให้ดาบนั้นลงไปปักไว้ที่พื้นเพื่อที่ว่าจะได้ใช้ความสามารถของดาบเล่มนี้ทำลายสถานะที่ตนเองกำลังโดนตรึงอยู่พอ asta หลุดจากสถานะตรึงมาได้ asta ก็ได้เรียกดาบเล่มที่สองหรือว่าดาบสถิตมารออกมาเพื่อจะได้เอาไว้ใช้ฟาดกระบาลของไอ้บุคคลลึกลับคนนี้ให้มันจบๆกันไปแต่ asta ก็ไม่สามารถทำแบบที่ตัวเขาคิดเอาไว้ได้เพราะบุคคลลึกลับคนนี้ได้สร้างมือสีดำจำนวนมากขึ้นมาจับตัวของ asta เอาไว้จากนั้นก็ได้กดตัวของ asta ลงไปติดกับพื้นและบุคคลลึกลับก็ได้พูดกับ asta ว่าคนที่ไม่สามารถเอาชนะฉันคนนี้ได้ก็ไม่สามารถช่วยยามิออกมาได้เช่นกันเมื่อ asta ได้ยินคำพูดนี้ของบุคคลลึกลับเข้าไป asta ก็ได้นึกย้อนไปตอนที่ปีศาจเบอร์หนึ่งมันด่ามานะครับซึ่งในตอนนั้นปีศาจเบอร์หนึ่งมันได้ด่า asta เอาไว้ว่ามันคือความผิดพลาดของเจ้าที่เจ้ากากกากและอ่อนแอเกินไป Spell the word ตามนัชชานะคะ N O O B อ่านว่า noob ที่แปลว่าอ่อน เข้าใจไหมอ่อนคุง ซึ่งก็เป็นคำด่าที่ค่อนข้างเจ็บปวดรวดร้าวแสนสาหัสมากเลยนะสมกับเป็นปีศาจปากแซบจริงๆและหลังจากที่ asta นึกถึงคำด่าของปีศาจเบอร์หนึ่งเสร็จแล้ว asta ก็ถึงกับร้องไห้ออกมากันเลยทีเดียวสงสัยว่าไอ้คำด่าคำนี้ของปีศาจเบอร์หนึ่งมันจะแรงจัดประมาณว่าด่าเจาะเกาะอะครับและ asta ก็ได้ร้องไห้ไปพร้อมกับพูดไปว่าถ้าฉันถ้าฉันแข็งแกร่งมากกว่านี้แล้วก็ กระซิกกระซิกกระซิกส่วนบุคคลลึกลับที่ได้เห็น asta ร้องไห้ออกมาแบบนี้เขาก็ได้เปิดเผยหน้าตาอันหล่อเหลาของเขาให้กับ asta ได้เห็นจากนั้นเขาก็ได้พูดกับ asta ไปว่าถึงนายจะเป็นคนโคตรโง่บรมโง่เลยก็ตามแต่นายก็เป็นคนดีฉันออกจะชอบนายเลยด้วยซ้ำไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะในตอนนี้ยามิเขายังมีชีวิตอยู่ฉันคือรองหัวหน้าหน่วยของหน่วยกระทิงดำมีชื่อว่า Natch ถ้านายต้องการแล้วก็ฉันจะสอนนายเองว่าจะต้องทำอย่างไรถึงจะสามารถใช้พลังของปีศาจได้แม่ก็เรียกได้ว่า Natch เนี่ยครบเครื่องจริงๆนะทั้งหล่อทั้งเก่งทั้งมีความเป็นผู้นำผมว่ามีตัวละครตกกระป๋องกันเป็นแถบๆแหละครับในคราวนี้แถม Natch ก็ยังเป็นร่างสถิตของปีศาจอีกด้วยคือคนอะไรมันจะ perfect ได้ขนาดนี้นี่มันคู่แข่งฟ้าประทานของ zenon ชัดๆซึ่งการที่ Natch เป็นร่างสถิตของปีศาจแบบนี้ก็สามารถบอกได้เลยว่าเขาคนนี้จะมีเวทมนต์ทั้งหมดสองแบบด้วยกันแบบแรกก็อย่างที่ได้เห็นกันไปในตอนนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเวทมนต์เงาส่วนแบบที่สองยังเป็นปริศนาอยู่แต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าแบบที่สองน่าจะต้อง combo กับแบบแรกอย่างแน่นอนและจากการวิเคราะห์บทสนทนาของ Natch กับ asta พวกเราจะได้พบว่ายามิน่าจะยังไม่โดนนำไปทำพิธีในการเชื่อมต่อโลกทั้งสองแห่งเข้ามาหากันเร็วๆนี้แน่ๆก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ายินดีสำหรับพวก asta จะได้มีเวลาฝึกกันเยอะๆหน่อยทางด้าน asta เพ่ของเราในตอนนี้เขาก็จะได้มีอาจารย์เพิ่มขึ้นมาเป็นตัวเป็นตนอีกคนหนึ่งแล้วนะครับจะได้ไม่ต้องมาค้นคว้าหาทางฝึกด้วยตัวเองถ้าฝึกเสร็จอะไรเสร็จในคราวนี้ผมคาดว่า asta อาจจะเก่งแบบก้าวกระโดดเลยก็ว่าได้ในด้านของการใช้พลังปีศาจและก็อาจจะได้เห็นปีศาจเบอร์หนึ่งออกมาโลดแล่นที่โลกภายนอกอีกด้วยเพราะถ้าสังเกตกันดีๆจะพบว่าบริเวณไหล่ขวาของ Natch จะมีตัวอะไรเกาะอยู่ด้วยซึ่งผมคาดว่าน่าจะเป็นปีศาจที่เป็นคู่หูของ Natch นี่แหละครับแต่วิธีการเรียกปีศาจออกมาให้ได้แบบนี้นั้นมันจะเป็นอย่างไรก็ต้องมารอติดตามชมกันส่วนถ้าถามว่าปีศาจของ Natch เป็นปีศาจชั้นสูงหรือเป็นปีศาจชั้นต่ำอันนี้ผมฟันธงเลยก็แล้วกันนะผมว่าเป็นปีศาจชั้นสูงแน่นอนเนื่องมาจากว่าทรงมันได้ให้กล่าวโดยสรุปของในตอนนี้เลยก็คือหน่วยกระทิงดำที่ไปสอดแนมบริเวณเขตชายแดนของอาณาจักรสเปซได้กลับกันมาอย่างปลอดภัยกันแทบทุกคนแล้วจะเหลือก็เพียงแค่ยามิเท่านั้นที่โดน zenon รวบตัวเอาไปสภาพจิตใจของสมาชิกในหน่วยกระทิงดำส่วนใหญ่อยู่ในอาการย่ำแย่อย่างแสนสาหัสโดยเฉพาะ asta ฟินลัน vanica พวกนี้อาการหนักกว่าพวกเลยและถึงแม้เสาหลักของหน่วยอย่างยามิจะโดนรวบตัวไปแล้วก็ยังมีเสาหลักคนใหม่ปรากฏตัวขึ้นมาคนคนนั้นก็คือ Natch ที่เป็นรองหัวหน้าหน่วยนั่นเองซึ่ง Natch ก็เป็นคนที่ดูพึ่งพาได้มากเลยทีเดียวบางทีอาจจะพึ่งพาได้มากกว่ายามิด้วยซ้ำแต่ความเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วยังไงยังไงยามิก็กินขาดอยู่ดีก็เป็นว่าเรื่องราวมันจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องมารอติดตามชมกันในตอนต่อๆไปเนาะคือถือได้ว่าทำให้เกิดการเซอร์ไพรส์ได้ตลอดเวลาจริงๆนะสำหรับไอ้เรื่องนี้เนี่ยตอนที่แล้วยามิโดนรวบตอนนี้มาเปิดตัวรองหัวหน้าของหน่วยกระทิงดำก็ต้องมารอดูกันว่าในตอนต่อไป มันจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์หรือไม่ช่างน่าสนใจจริงๆแล้วผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดมีการแปลผิดพลาดไปตรงไหนอะไรยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเพราะผมก็ไม่ได้เป็น pro player ด้านภาษาอังกฤษไงมันก็เลยอาจจะมีผิดพลาดไปบ้างอะไรบ้างแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่แฟนเพจ Facebook เอาไว้ด้วยนะครับเวลาสงสัยอะไรหรืออยากพูดคุยอะไรเนี่ยมันจะตอบได้ง่ายกว่าในคอมเมนต์เยอะเลยนอกจากนี้เผื่อช่องติดปีกบินไปจะได้สามารถหากันเจอได้ไม่ยากอีกด้วยนะและถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้ให้กระจายกระจายไปทั่วทุกสารทิศด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย